ถ้าหากสาวๆ คิดที่จะมีแฟนเป็นหนุ่มตุรกี และตกลงปรงใจที่จะย้ายมาอยู่ประเทศนี้แล้วล่ะก็ สิ่งที่จะต้องเจอและจะต้องปรับตัวมีอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้กวยจะมาเล่าให้ฟังค่ะ เริ่มจากข้อหนึ่งสินสอดและการแต่งงานที่ตุรกีก็มีสินสอดนะ แต่สินสอดที่ได้จะไม่ใช่เงินค่ะ จะได้เป็นทองนะ หลักๆ ก็จะได้เป็นกำไลข้อมือแล้วก็สร้อยคอ ส่วนปริมาณจะมากจะน้อยก็ตามแต่จะตกลงกัน แล้วก็ตามแต่ฐานะของครอบครัวนั้นๆเลยค่ะ สถานที่จดทะเบียนสมรสที่คนไทยจะเรียกว่าอำเภอหรือว่าสำนักงานเขต แต่ที่ตุรกีจะเรียกว่านิกะค่ะ แต่ที่ตุรกีเขาจะเป็นห้องโถงใหญ่แล้วก็เป็นทางการมากๆ แนะนำว่าให้เตรียมชุดสวยๆมาใส่เลยนะคะ หลายคนจะพลาดตรงจุดนี้มากๆ เพราะคิดว่าจะเป็นเหมือนที่ไทย ซึ่งบางครอบครัวก็จะเชิญญาติเชิญคนรู้จักเข้ามาทำพิธีด้านในให้กลายเป็นงานแต่งไปเลย โดยที่ไม่ต้องไปจัดงานเลี้ยงแยกอีกต่างหาก อันนี้ก็ทำได้ค่ะ หรือบางคู่ก็สามารถเชิญเจ้าหน้าที่ไปทำการจดทะเบียนสมรสให้ที่งานแต่งที่จัดเป็นงานเลี้ยงก็ได้เช่นกันค่ะ แต่ว่างบก็จะเยอะหน่อย เพราะต้องซื้อตัวซื้อเวลาเจ้าหน้าที่ไป หรือบางคู่ก็จะไปจดทะเบียนสมรสแบบไม่เป็นทางการ แล้วถึงจัดงานเลี้ยงทีหลัง แบบนี้ก็จะมีคนทำเยอะมากเลยค่ะ อย่างคู่ของกล้วยก็ทำแบบนี้เหมือนกัน พอแต่งงานเสร็จแล้วจะอาศัยอยู่กับพ่อกับแม่ หรือว่าจะย้ายไปอยู่ข้างนอกกัน อันเนี้ยก็ได้หมดเลยที่เนี้ยไม่ได้ fix นะคะ อยู่ที่ตกลงกันภายในครอบครัวเลยค่ะ และสำคัญมากที่สุดที่นี่นะคะ ตามกฎหมายแล้วสามารถมีสามีหรือว่าภรรยาได้แค่คนเดียวเท่านั้นนะ ถ้ามีอีกก็คือเมียน้อยผัวน้อยเด้อเหมือนที่ไทยนั่นแหละจ้า ถัดไปจ้าข้อสองต้องเจอญาติญาติและครอบครัวสามีบ่อยมากๆ เนื่องจากคนที่นี่จะให้ความสำคัญกับครอบครัวเป็นอันดับหนึ่ง เขาก็จะไปมาหาสู่กันไปเยี่ยมเยียนกันตลอดตลอด ตรงจุดนี้แหละค่ะ ที่ทำให้สะใภ้ตุรกีพากันเบื่อมากๆ ออกมาบ่นกันค่อนข้างที่จะเยอะเลยกล้วยก็จะแนะนำว่าถ้าไม่ไหวจริงๆ ก็ควรคุยกับสามีและก็พ่อแม่สามีให้เข้าใจนะคะ ส่วนตัวกล้วยกับอาริฟเราคุยกันรู้เรื่องแล้ว เราไม่เป็นแบบนั้นค่ะ เราจะไปเจอญาติพี่น้องก็ต่อเมื่อถึงวันเทศกาลต่างๆ แล้วก็วันที่สำคัญเท่านั้นค่ะ ส่วนพ่อแม่ครอบครัวของเรา เราก็สามารถไปเจอได้ทุกเมื่อถ้าเราต้องการ ถัดไปข้อ สาม เมื่อแต่งงานแล้วไม่จำเป็นต้องให้เงินพ่อแม่อีกต่อไปสำหรับคนที่ยังไม่แต่งงานเมื่ออาศัยอยู่บ้านเดียวกับพ่อแม่ ถ้ามีงานทำแล้วก็จะต้องแบ่งเงินให้กับพ่อแม่ด้วย แต่พอลูกแต่งงานปุ๊บวัฒนธรรมของที่นี่ก็คือห้ามเบียดเบียนลูก แล้วก็แถมยังจะต้องช่วยเหลือลูกจนครอบครัวของลูกเข้าที่เข้าทาง คนที่นี่ส่วนใหญ่จะทำทุกอย่างเพื่อลูกรักลูกมากๆ เลี้ยงลูกจนลูกกลายเป็นลูกเทวดาค่ะ อันนี้คือไม่ได้โม้นะคะ อันนี้คือพูดเรื่องจริงนะคะ บางคนโตแล้วก็ยังทำอะไรไม่เป็นเลยค่ะ ตัวอย่างก็มีให้เห็นก็คือคนใกล้ๆตัวนี่แหละอาริฟไงจะใครล่ะ อาริฟโตจนป่านเนี้ยก็ยังก่อกองไฟทำบาร์บีคิวไม่ได้เลยจ้า พ่อกับแม่ทำให้ทุกอย่างนั่งรอกินอย่างเดียวทั้งลูกชายแล้วก็ลูกสะใภ้ ฟังดูแล้วเนี่ยวัฒนธรรมของตุรกีมันก็ช่างแตกต่างจากของไทยโดยสิ้นเชิงเลยใช่ไหมล่ะคะ เพราะพวกเราถูกปลูกฝังให้ต้องดูแลพ่อแม่ส่งเสียเลี้ยงดูไม่ให้ท่านต้องลำบากยามแก่ยามเฒ่า แต่ก็ไม่ใช่ว่าคนตุรกีจะไม่เลี้ยงดูพ่อแม่นะคะ เขาก็เลี้ยงดูนั่นแหละค่ะ แต่เขาก็ไม่ได้ยึดติดกับแค่เรื่องเงินเป็นหลัก ถ้าใครที่จะเข้ามาเป็นสะใภ้ตุรกี แล้วก็ต้องการที่จะส่งเงินกลับบ้านทุกเดือน ก็จะต้องอธิบายพูดคุยตกลงกับสามีให้เข้าใจก่อนแต่งงานนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้มันสำคัญม มากๆถึงแม้ว่าผู้ชายตุรกีจะไม่ค่อยเข้าใจตรงจุดนี้แต่ว่าเท่าที่เห็นเนี่ยสะใภ้ตุรกีส่วนใหญ่เขาก็ส่งเงินกลับบ้านไปให้พ่อแม่กันตลอดเลยนะความรักสามารถชนะทุกสิ่งนะคะจงจำไว้จ้า ถัดไปข้อสี่บ้านช่องจะต้องสะอาดเรียบร้อยที่สุดแม่บ้านตุรกีคือ number one ในเรื่องของการทำความสะอาดทุกซอกทุกมุมจะต้องเอี่ยมอ่องและไฉไลกระจกจะต้องเงาวิบวับปราศจากไรฝุ่นทุกอนูองศาของบ้านถ้าใครที่อยู่บ้านกับพ่อปู่แม่ย่าก็จะลำบากตรงจุดนี้หน่อยนะคะถ้าใครเจอแม่ย่าที่ดีก็โชคดีไปค่ะแต่ถ้าเจอไม่ดีเนี่ยเขาใช้ทำความสะอาดทั้งวันเลยนะกล้วยแนะนำว่าแยกออกมาอยู่ส่วนตัวคือทางออกที่ดีที่สุดแล้วค่ะถัดไปข้อที่ห้าสามีไม่ให้ทำงานถ้าใครที่ติดนิสัยทำงานมาจากไทยก็ลองคุยกับสามีดูค่ะแต่ว่าเอาจริงๆนะที่เนี่ยหางานค่อนข้างยากค่ะถ้าไม่มีวีซ่าทำงานหรือว่ายังไม่ได้สัญชาติงานที่หาง่ายจริงๆก็คืองานนวดงานโรงแรมงานร้านอาหารที่เขารับต่างชาติแล้วก็พร้อมที่จะทำวีซ่าทำงานให้เราถ้าใครอยู่ตุรกีด้วยวีซ่าแต่งงานหรือว่าวีซ่าอาศัยเขาห้ามทำงานนะจ๊ะถ้าใครทำงานแล้วโดนตรวจโดนจับได้ก็จะต้องโดนจับติดคุกแล้วก็โดนส่งตัวกลับประเทศไทยนะส่วนถ้าใครที่อยู่เมืองใหญ่หรือว่าเมืองท่องเที่ยวก็จะโชคดีกว่าคนอื่นเขาหน่อยเพราะว่าจะหางานง่ายค่ะแล้วช่วงนี้ร้านอาหารไทยก็ผุดขึ้นมาเยอะมากๆยิ่งอิสตันบูลเนี่ยร้านอาหารไทยก็เปิดขึ้นมาเรื่อยๆเลยค่ะตอนนี้ถ้าอยากทำจริงๆก็ลองคุยกับสามีดูนะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วสามีก็จะไม่ให้เราทำงานหรอกค่ะเพราะเขากลัวโดนนินทาว่าไม่มีปัญญาเลี้ยงเมียจ้าข้อที่หกอาหารและการกินคนประเทศเนี้ยเขาก็จะทานขนมปังชีสนมเนยแล้วก็โยเกิร์ตเป็นหลักนะคะส่วนข้าวสวยนั้นเขาก็กินเหมือนกันค่ะแต่วิธีการหุงของเขาเนี่ยเขาก็จะเอาไปผัดกับเนยแล้วก็ใส่เกลือลงไปข้าวที่ได้ออกมาก็จะนัวมากๆก็คือสามารถกินเปล่าๆได้เลยกินได้เหมือนกับกับข้าวชนิดนึงเลยค่ะแต่ว่าข้าวหอมมะลิแบบของไทยเราก็มีขายนะคะซึ่งหาซื้อไม่ยากเลยแล้วราคาก็ไม่ได้แพงด้วยหุงขึ้นหม้อมากๆพอทานแล้วก็อร่อยนุ่มสุดๆไปเลยค่ะส่วนเครื่องปรุงไทยนั้นก็มีขายเยอะเลยหาซื้อได้ตามห้างเมโทรมาร์เก็ตซึ่งกล้วยก็ทำวิดีโอลงไว้เยอะแล้วนะไปหาดูกันได้จ้าและที่สำคัญที่ตุรกีเนี่ยมีแม่ค้าคนไทยเยอะมากๆอยากได้อะไรก็ทักไปถามแม่ค้าได้เลยมีเกือบแทบจะทุกอย่างและที่สำคัญกว่านั้นมีคนรับหิ้วด้วยอยากจะได้อะไรเป็นพิเศษก็ไปฝากคนรับหิ้วได้เลยนะคนรับหิ้วก็ไม่ใช่ใครที่ไหนส่วนใหญ่ก็จะเป็นสะใภ้ตุรกีนี่แหละจ้าก็จะมีคนกลับไทยแล้วก็คนบินมาตุรกีตลอดก็เลยพากันตั้งกลุ่มรับหิ้วกันค่ะอ๋อแล้วก็จะมีคนถามมาเยอะอยู่เหมือนกันนะคะว่าที่ตุรกีเนี่ยมีเนื้อหมูขายไหมมีขายนะคะที่มาโครเซ็นเตอร์ซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะแต่ว่าราคาก็จะแพงมากนะเพราะว่าคนที่เนี่ยเขาไม่นิยมกินเนื้อหมูกันค่ะเขาก็จะนิยมกินเนื้อไก่เนื้อวัวเนื้อแพะเนื้อแกะเนื้อปลากันจ้าส่วนร้านอาหารไทยถ้าไม่ใช่เมืองใหญ่ๆหรือว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวก็จะไม่มีเลยนะเพราะว่าคนตุรกียังไม่ค่อยรู้จักอาหารไทยกันค่ะแต่ก็จะมีร้านอาหารจีนเกาหลีแล้วก็ญี่ปุ่นค่ะที่เขานิยมเปิดกันสรุปนะในความคิดเห็นของกล้วยถ้าคนไทยจะย้ายมาอยู่ตุรกีสำหรับในเรื่องของอาหารการกินนั้นก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีเลยค่ะเพราะวัตถุดิบในการทำอาหารนั้นรวมทั้งซอสต่างๆก็หาซื้อได้ค่อนข้างที่จะง่ายมากๆเลยดีไม่ดีเนี่ยก็ดูจากหุ่นของพวกเราแต่ละคนสิคะอ้วนท้วมสมบูรณ์กันขนาดนี้ถัดไปข้อที่เจ็ดการใช้ชีวิ ถ้าใครคิดจะมาเป็นสะใภ้ตุรกีแล้วก็คุณจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจที่ใครๆต่างก็พากันเหลียวมอง ดุจดั่งพวกเรานั้นเป็นซุปเปอร์สตาร์เลยก็ว่าได้ ส่วนใหญ่คนที่เนี้ยหน้าตาของเขาจะออกไปทางโซนยุโรปกันค่ะ แล้วเวลาที่เขาเห็นคนหน้าเอเชียแบบพวกเราเขาก็จะพากันตื่นเต้นกันมาก ตรงจุดนี้สะใภ้ตุรกีจะเข้าใจกันดีทุกคนเลยล่ะค่ะ บางคนเนี่ยถึงขั้นเบื่อสุดๆ เบื่อมากๆเลย ใช่เลยค่ะ ตอนแรกที่กล้วยมากล้วยก็เบื่อมากๆ จะมองอะไรชนักชนาเนี่ย มองไม่พอยังมาถามอีกนะว่าพวกเรามาจากไหน ส่วนใหญ่เขาก็จะคิดว่าเรามาจากจีนไม่ก็เกาหลีไม่ก็ญี่ปุ่นค่ะ เพราะว่าเขาน่ะรู้จักแต่สามประเทศนี้ ส่วนใหญ่จะไม่รู้จักประเทศไทยกันค่ะ เวลาเดินออกไปไหนแล้วมีคนตุรกีมาทักว่า เอ้ยคุณมาจากญี่ปุ่นหรือว่ามาจากเกาหลีหรือเปล่า อย่าเพิ่งไปดีใจนะคะ คือเขารู้จักแค่ประเทศนั้นค่ะ อย่าเพิ่งดีใจว่าเขาชมว่าสวยเนาะ แต่ถ้าใครมั่นใจว่าตัวเองสวยก็พากันมั่นหน้ามั่นโหนกไปเลยค่ะ เอาเลยเต็มที่ก็เชียร์นะ แล้วคนตุรกีเขาก็จะคิดว่าคนเอเชียส่วนใหญ่หน้าเด็กกันมากๆ เวลาที่เขาถามว่าเรามาจากไหนแล้วเนี่ย เขาก็จะถามต่อเลยค่ะว่ามาเรียนหรือจะลูก ถ้าใครที่ดูมาถึงจุดนี้แล้วก็อาจจะหมั่นไส้เรานะคะ ว่าเรานี่หลงตัวเองหรือเปล่า แต่มันไม่ใช่ค่ะ มันคือเรื่องจริงเนาะ อย่าไปบอกใครนะ อันเนี้ยกล้วยคุยให้ทุกๆคนฟังเฉยๆนะ ผู้หญิงตุรกีส่วนใหญ่น่ะจะหน้าแก่กว่าวัยมากๆเลยค่ะ แต่ก็งงมากเลยนะทำไมผู้ชายเขาไม่หน้าแก่วะ โอ๊ยไปจ้ะไปเมาเรื่องอื่นกันต่อดีกว่า การใช้ชีวิตอยู่ที่ตุรกีเนี่ยค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะคะ เวลาออกไปไหนมาไหนคนเดียวก็ไม่อันตราย เพราะคนจะพลุกพล่านตลอดแม้ยามดึก คนตุรกีส่วนใหญ่นอนดึกกันมากๆ เขาจะจิบชากาแฟเม้ามอยกันจนถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งเป็นเรื่องปกติเลยล่ะค่ะ ถึงแม้ว่าพื้นที่ส่วนใหญ่จะค่อนข้างปลอดภัย แต่ก็ไม่ใช่ว่าตุรกีจะไม่มีโจรผู้ร้ายนะคะ ถ้าพูดแบบนั้นมันก็จะเป็นการอวยกันจนเกินไปละค่ะ โจรผู้ร้ายก็มีละค่ะ ยิ่งเมืองใหญ่ๆ หรือว่าเมืองท่องเที่ยวเนี่ยก็ยิ่งมีเยอะเหมือนประเทศอื่นๆนั่นแหละ แต่ว่าโจรผู้ร้ายเขาก็ไม่ได้มาเปิดเผยตัวตนให้เห็นแบบโจ่งแจ้งจนเกินไปหรอกนะ ถ้าเราใช้ชีวิตแบบไม่ประมาทแล้วก็ระวังตัวไว้ยังไงก็ไม่โดนหรอกค่ะ ในเรื่องของการเดินทางการขนส่งมวลชนที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะสะดวกค่ะ ที่นี่ก็จะมีทั้งรถเมล์รถไฟฟ้ารถตู้รถทัวร์หรือแม้กระทั่งเรือข้ามฟากก็มีเหมือนที่ไทยนั่นแหละค่ะ โดยเฉพาะรถเมล์ก็จะวิ่งให้บริการทั่วทุกพื้นที่ แม้กระทั่งชนบทหรือว่าบนภูเขาก็ยังเห็นรถเมล์วิ่งผ่านเลย อีกเรื่องหนึ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลย ก็คือที่นี่อากาศดีไม่มีมลพิษ แม้กระทั่งเมืองใหญ่ ๆ หรือว่าเมืองท่องเที่ยวก็ยังอากาศดีมากๆเลยค่ะ พูดไปก็เหมือนจะโม้นะคะ แต่ว่ามาลองเที่ยวที่นี่กันดูก่อนค่ะ แล้วจะเชื่อกล้วยจริงๆนะ ถัดไปข้อที่แปดการแต่งตัว ถ้าใครอาศัยอยู่ในตัวเมืองเมืองใหญ่ ๆ หรือว่าเมืองท่องเที่ยว การแต่งตัวเนี่ยก็สามารถแต่งตัวตามแฟชั่นได้เลยค่ะ ยิ่งช่วงหน้าร้อนเนี่ยก็สามารถใส่เสื้อสายเดี่ยวใส่กางเกงขาสั้น หรือว่าจะใส่ชุดเดรสสั้นก็ได้เลยนะ ถ้าสามีอนุมัตินะเพราะทุกคนก็รู้ใช่ไหมล่ะคะว่าผู้ชายตุรกีเนี่ยขี้หึงขี้หวงขนาดไหน แต่ว่าถ้าใครอาศัยอยู่ในชานเมืองหรือว่าชนบทเนี่ยเสื้อน่ะก็สามารถใส่แขนสั้นได้นะคะ แต่ว่ากางเกงน่ะเขาก็จะใส่ขายาวกันตลอดเลยค่ะ เราก็จะต้องดูด้วยนะคะว่าการแต่งตัวแบบไหนถึงจะเหมาะสม ดูสถานที่ดูกาลเทศะด้วยนะ ถัดไปข้อสุดท้ายว่าที่สะใภ้ตุรกีจะต้องรอฟังกันอย่างแน่นอน ข้อที่เก้าศาสนา คนที่นี่ส่วนใหญ่แล้วจะนับถือศาสนาอิสลามค่ะ แต่ไม่ว่าคุณจะนับถือศาสนาอะไรก็สามารถอาศัยอยู่ที่นี่ได้นะ และผู้หญิงก็ไม่จำเป็นที่จะต้องคลุมผมอยู่ตลอดเวลา ผู้หญิงสามารถปล่อยผมทำผมแฟชั่นทำสีดัดลอนได้ตามสบายเลยค่ะ และที่สำคัญตามกฎหมายไม่ต้องเปลี่ยนศาสนาก็สามารถแต่งงานกับผู้ชายตุรกีได้ แต่ถ้าหากว่าแฟนของคุณหรือว่าครอบครัวของเขายืนยันหนักแน่นว่าคุณจะต้องเปลี่ยนศาสนาก่อนนะ ถึงจะสามารถแต่งงานได้ ก็ให้คุณรู้ไว้เลยค่ะ ว่าครอบครัวของเขาเนี่ยเคร่งมาก ก็ไปคุยกันเอาเองนะ ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ ครอบครัวของคนตุรกีเนี่ยก็จะมีทั้งที่ไม่เคร่งศาสนาแล้วก็เคร่งศาสนาค่ะ ส่วนตัวกล้วยไม่ได้เปลี่ยนนะ และสะใภ้ตุรกีหลายๆ คนเขาก็ไม่ได้เปลี่ยนด้วยค่ะ เรื่องศาสนาเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ควรพูดคุยกับว่าที่สามีและครอบครัวของเขาให้เรียบร้อย จะได้ไม่เกิดปัญหาภายหลังนั่นเองค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วจ้าเก้าข้อที่ว่าที่สะใภ้ตุรกีควรรู้ เท่าที่กล้วยได้ list รายการมานะคะ ถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ไว้ได้เลยนะ แล้วกล้วยจะไปหาคำตอบมาให้จ้าสำหรับวันนี้กล้วยก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ